สวัสดีนะครับทุกคนนะพวกผมนะใน FLINKUNG วันนี้เราก็จะมา เล่นต่อเลยจากตอนแรกที่เราไม่รู้หน่อยเนี่ยอะไรเลยแต่ตอนนี้เราก็ได้รู้ข้อมูลได้รู้อะไรหลายๆอย่างแล้วนะโอเคเดี๋ยวส่วนตอนนี้คือผมจะลงคลิปในวันนี้ไป เพราะว่า วันต่อๆไปเป็นวันสงกรานต์เนี่ยครับวันพรุ่งนี้เป็นวันสงกรานต์ผมก็เลยว่าจะลงคลิปวันนี้ให้มันแบบ นะ ให้มันจบๆไปก่อนเดี๋ยวเราจะมาลงกันต่อตอนที่วันสงกรานต์จบไปแล้วนะเพราะว่าผมจะไปเล่นวันสงกรานต์ แล้วทำไมพวกนี้ต้องตามผมด้วยอ่ะเขาจะทำอะไร เหมือนเขามีจุดประสงค์แบบ เปิดประตูตอนที่ผมนั่งสมาธิหรือเปล่า อย่านะ ผมไปหาจุดเงียบๆก่อนดีกว่า เพราะว่า จุด แต่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ ผมก็ไปสุ่มไอ้นั้นมาใหม่แล้วนะผมได้ระดับไม่ได้เข้าอะไรอ่ะมันชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเขาจะตามผมมาทำเพื่ออะไรเนี่ย ฮะ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น จุดที่ผมคิดว่านะน่าจะดีที่สุดมั้ง ไอ้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ผมจะขึ้นไปข้างบนนี้ให้ได้ ไว้ นั่นแหละนะก็ นั่นแหละโอเคผมก็ขึ้นมาข้างบนมาแล้วเดี๋ยวเรามานั่งสมาธิกันต่อ เพราะว่าถ้าเรานั่งสมาธินะเราจะได้ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะให้ไปสู้กับตนเองในอีก อันเนี้ยคิดว่าเขา teleport ไปผมไม่แน่ใจนะที่ผมไปดูมาศึกษามาก็ประมาณนั้นเดี๋ยว เพื่อเอาอะไรอะเพื่อพิมพ์คำว่าแบบเนี้ย เพื่อพิมพ์ไอ้ G แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ตามชื่อ ด้วย หรือเปล่าวะ ผมเขียนผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่มันจะมีดาบของตัวเองเนี่ยมันจะมีชื่อดาบอยู่ในการนั่งสมาธิอะโอเค เพื่อผมอยากจะลองว่ามันจะมี skill ดาบขึ้นมาไงเดี๋ยวเราก็นั่งสมาธิไปนานแล้วแหละแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่า เราต้องนั่งอีกนานแค่ไหนนะ แต่นะถ้าที่ผมดูก็คืออันนี้มันก็ ขึ้นไวนะไอ้จุดสีม่วงๆอ่ะเพราะว่าตอนนั้นที่ผมไม่ได้นั่งสมาธิมันขึ้นช้าอยู่เลย แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกี่ยวไหมโอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์ช่อง อันนี้แล้วก่อนแล้วกันนะก็ จะเอาเป็นอันนี้ไว้ใกล้ๆเลย ไม่ใช่ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ skill มาตรงนี้ ส่วน double click โอเค ส่วนอันนี้ อันนี้ก็เอาตัว อันนี้ต้องเอาไว้อันที่4โอเค ส่วน ประมาณนี้ โอเค ผมก็นะ ก็ได้ละ เดี๋ยวเราไปนั่งสมาธิกันต่อเลยดีกว่า เสียเวลา จะให้ไปสู้กับอะไรอ่ะ ผมก็นั่งมานานแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไร นั่นเลย ก็ยังไม่มีอะไรแบบ ทำให้ผมวาร์ปผมไปอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ เฮ้ย กดผิด บ้าบอ เอาใหม่นะ W W D S D S A W D W S ผมว่าผมอยู่นิ่งๆเงียบๆเลยแล้วก็ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จนกว่าเราจะสามารถไปถึงไอ การที่มันจะขึ้นให้เรากดนะ ขึ้นให้เรากดว่าไอ้ teleport ไปไหนสักที่เนี่ยแหละ เพื่อสู้กับตนเอง เรื่อยๆ ต้องให้ mastery ขึ้นเหรอ mastery อะไรขึ้นอ่ะ ส่วนตัวไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้เลย แต่เห็นมันเปิดใหม่นะ เห็น map เปิดใหม่ผมก็อยากลองเล่นเหมือนกันเลย เพราะว่า map อื่นๆมันก็ไม่มีอะไรน่าฟาร์มแล้วนี่นะ เดี๋ยวผมได้ยินเหมือนเสียงมีคนมา อย่านะ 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 เร็ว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  โอ้ มีคนเขาอยู่สูงกว่าผมด้วย ผมจะขึ้นไปกับเขาได้ไหม <laughs> ผมว่าเขาจะไม่โมโหที่ผมขึ้นไปด้วย ระหว่างตอนนี้ก็เป็นการย้ายถิ่นฐานนะ อยากขึ้นไปฟาร์มด้วยอ่ะ แล้วจุดไหนขึ้นได้วะ ไม่มีจุดไหนขึ้นได้แล้วผมก็ต้อง ถ้างั้นผมก็ต้องใช้ skill ที่มีชื่อ ที่7เหรอ 7นี่ไง ว้าไม่ทันไม่เป็นไรผมนั่งอยู่ตรงนี้ละ นี่ตอนนี้ mastery เราก็ยังไม่ได้อัพนะผมไม่รู้ว่าดู mastery ตรงไหนอะสิ ดู mastery ที่ว่ามันจะเป็นการนั่งสมาธิเนี่ย เราอยู่ขั้นไหนแล้วอะไรยังไงแบบไหนผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ย ขึ้นแล้วแต่ไม่ใช่ ต้องนั่งให้มันขึ้นอีกเยอะขนาดไหนอ๋อขึ้นแล้วนี่ไง นี่ไงโอเคนะเรานั่งไปเรื่อยๆมันจะขึ้นตรงเนี้ยเท่าที่ผมไปศึกษามา แล้วเราจะต้องไปไฟต้องไปตีกับเขาแต่ผมไม่แน่ใจผมจะรอดมาไหมเนี่ย <laughs> ผมจะรอดกลับมาไหม นะเพราะว่าเขาไม่เคยอันเนี้ยเขาไม่ได้บอกว่าถ้าแพ้ต้องเริ่มใหม่อะไรยังไง Show me what you can ให้ฉันโชว์อะไร อย่านะ เฮ้ยมันมา มี skill มี skill โอ้โหใช่เหรอวะเนี่ย โอ้เจ็บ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  บ้าบอแล้ว ตายมันไม่ได้เลย ไม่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 ผมจะไม่มีทางตาย อันนี้ skill นั่นไงว่าละ ปาบนั่นแหละตรงเป๊ะ อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายผมจะตายผมจะตายผมจะตายไม่จริง โอเคผมไม่ควรเข้าใกล้ ผมจะไม่ยอมตายให้ใครเห็น นั่นแหละ อ๋อโอเคผมก็ทำอันนี้สำเร็จแล้วนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเราต้องไปปลดล็อกอะไรต่อไป ก็นั่งถ้าจะถามว่านั่งนานไหม ก็ มาตอรี่เงินผมอะจาก1ชั่วโมงอะหายไปเลย เหลือ EXP ก็จาก1ชั่วโมงกว่าๆเหลือ7นาทีอะไอเนี่ยจาก4ชั่วโมงอะ ไม่ดิตอนที่ผมมาเริ่มทำประมาณเหลือ2ชั่วโมง2ชั่วโมงกว่าๆเหลือ1ชั่วโมง37ก็น่าจะใช้เวลาเยอะมากเลยเว้ย ใช้เวลาโคตรเยอะโคตรนาน ผมได้อะไรมาเนี่ย ได้ skill เพิ่มเหรอ skill ไหนอะผมได้ skill ไหนเพิ่ม นี่เหรอ อ๋อ skill นี้ทำไมผมได้ skill อุ้ยนึกว่าจะเปิดแล้ว skill Z Call your Senpakuto คืออะไร ผมต้องทำอะไรอะ ชื่อดาบผมมันชื่อว่าอะไร ก่อน ก็แย่ละ ผมไม่รู้นะผมอ่านถูกไหมผมขอโทษด้วยนะถ้าอ่านผิด เอ่อ ให้โยรินมารุเหรอให้โยรินมารุหรือเปล่า นี่ ไฮโยริน มา รุ must have sword อะไรคือ must have ผมต้องมีดาบอันนั้นก่อนเหรอ ผมต้องมีดาบก่อนเหรอ เฮ้ย เหลือเชื่อผมมีไหมเนี่ย ผมไม่มี ตายเร็ว ผมต้องทำยังไงต่อถ้าผมไม่มีดาบ แล้วผมต้องทำยังไงต่อ เฮ้ย ใช่เหรอ โอเค ใครก็ได้บอกผมทีผมต้องทำยังไงต่อ ออฟสิเฮ้ย บับ ตายได้อยู่ผมต้องมีดาบอะไรก่อนเนี่ย อะไรอ่ะผมต้องมีอะไรก่อน เฮ้ยแล้วผมต้องทำยังไงเนี่ยเขาบอกว่าอะไร คอยอยู่อะ เซนปากุโตะ คือผมต้องทำยังไงต่อฮะ <laughs> ถึงจะเรียนรู้ข้อมูลมาหมดแล้วก็ทำ เรียกว่าหมดเหรอไม่อะไม่หมด อันนี้คืออะไร ฮิวเหรอ มันคือการฮิวเหรอ คืออะไร <laughs> ตายแล้วด้วยความที่เราไม่รู้ อยากลอง ก็เพราะอยากลองนี่แหละไม่ใช่อะไรเลย อันนี้ จะเอาไว้สุดท้ายโอเคอันนี้จะเป็นการนี่ใช่ไหมเดี๋ยว นะ น่าจะประมาณนี้มั้ง นี่อันนี้จะเป็นการแรกอันที่สองจะเป็นการ อันที่สี่ การฟันอันนี้ ส่วนอันนี้ double click เอ้ยดูอะไรอ่านผิดขอโทษด้วย ที่แตะ โอเคเพราะฉะนั้นก็ เท่านี้แหละ นะแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจเลยว่าผมต้องทำอะไรต่อ NG อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ ผมต้องทำอะไรอ่ะ ตายแล้ว ก็นะส่วนใครที่รู้ก็ช่วยบอกผมนะก็บอกผมในคอมเมนต์หน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมแบบ ผมงง <laughs> ทำอย่างหนึ่งได้ต้องเหลืออีกอย่างหนึ่งอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ให้มันต้องให้ผมทำอะไรอ่ะ นะ เนี่ย อะไรวะเดี๋ยวผมไปหาที่ ให้อ่านออก ปึ๊บนี่เห็นไหมอ่านออกไหม โอเคนะก็ <laughs> ส่วนนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับก็ความรู้เล็กๆน้อยๆที่ได้มาก็ไม่ใช่ว่าใช้ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ ก็นะขอบคุณที่ทุกคนมาดูกันด้วยนะแต่วันนี้ก็ ลากันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ